คนไทยติดตม.ในเกาหลี ปัญหาที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครพูดถึงแต่นายกอนุทินกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลไม่ได้เพียงแต่พูดถึงการค้าและการลงทุนเท่านั้น แต่ยังกล้าที่จะเสียสละเวลานำเรื่องปัญหาคนไทยติดตม.ในเกาหลีขึ้นมาพูดคุยกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีแชมยองอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของผู้นำประเทศไทยในอดีตมักหลีกเลี่ยงไม่อยากพูดถึงแต่นายกอนุทินกล้าที่จะยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเปิดเผยว่า นายกได้ขอให้เกาหลีใต้พิจารณาเพิ่มโควต้าแรงงานไทยที่ถูกกฎหมายเพื่อช่วยแก้ปัญหาคนไทยที่ถูกปฏิเสธการเข้าเมืองเมื่อเดินทางมาถึงเกาหลีแล้ว ซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้งด้านเงินและเวลานอกจากนี้นายกยังเสนอให้ทั้งสองประเทศตั้งเป้าหมายการค้าให้ถึง สามหมื่น ล้าน ดอลลาร์สหรัฐโดยใช้เขตการค้าเสรี เอฟ ที เอ เป็นเครื่องมือสำคัญ แต่ที่น่าสนใจคือนายกไม่ได้หยุดที่การขอความช่วยเหลือเพียงเรื่องแรงงานเท่านั้น แต่ยังยืนยันว่าไทยจะให้การดูแลนักลงทุนเกาหลีใต้อย่างเต็มที่รวมถึงการสนับสนุนบทบาทของเกาหลีใต้ในฐานะประเทศคู่เจรจาของอาเซียนนี่คงเป็นจุดที่จะทำให้หลายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่านโยบายนี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทยหรือไม่ นอกจากนี้นายกยังระบุว่าจะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยศึกษาระบบนิเวศด้านอุตสาหกรรมคอนเทนต์ของเกาหลีใต้ โดยเฉพาะการสนับสนุนสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ทั้งด้านทักษะและงบประมาณ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในอุตสาหกรรมคอนเทนต์ของไทย แล้วคุณคิดยังไง การที่นายกอนุทินกล้าที่จะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับปัญหาคนไทยติดตม.ในเกาหลี และยังเสนอนโยบายการสนับสนุนที่อาจจะทำให้หลายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันคุณคิดว่านโยบายเหล่านี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทยหรือไม่มาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ